สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่ยอดฮิตนะคะในช่วงนี้ เป็นเมนูง่ายๆ ถ้าใครที่รีบร้อนนะคะ หรือว่าอากาศกำลังหนาวนะคะ เหมาะเลยแล้วแถมเป็นเมนูที่ประหยัดด้วยนะคะ วันนี้ ARISA จะทำไข่ตุ๋นกระทะนั่นเองค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่ประมาณ ห้า ฟองนะคะ ที่เป็นสีขาวเนี่ยที่ญี่ปุ่นส่วนมากไข่จะเป็นสีขาวสีน้ำตาลก็มีนะคะ มันคือไข่ไก่ค่ะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ เราก็มาตอกนะคนปริมาณเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้เราก็กินกันสามคนนะคะ กำลังพอดีนะคะ สามสี่ คนนะคะ ไข่ห้าฟอง เราก็จะใส่น้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ถ้าหนึ่ง หนึ่งฟองเราก็จะใส่แค่หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ คนๆแล้วเรามากรองสักนิดเพื่อความเนียนละเอียดนะคะ เพราะว่าไข่ก็จะมีแบบสีขาวๆยังมีแบบ เอ่อเศษต่างๆนะคะ หลังจากนั้น จะมาอธิบายว่าใส่อะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ มีหมูสับหากใครไม่กินหมูก็ ให้ใช้เป็นไก่ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เห็ดหอมอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แครอทผักต่างๆ ถ้ายุ่งยากไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็ตักออกมา หลังจากนั้นเราก็เอาหมูสับหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เราต้องการนะคะ ใครที่ไม่ทานหมูก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เลยค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ หากใครที่มี อ่า หมูนะคะ เป็นกากหมูนะยิ่งอร่อย เอามาโรยหน้ายิ่งอร่อยเลยนะคะ คนๆผัดๆใส่แครอทลงไปด้วยเพิ่มสีสันนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ สีสันเขาจะเข้มข้นแล้วก็เพิ่มรสชาติหวาน เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ได้ความหวานจากซีอิ๊วหวานนั่นเองค่ะ พอเราผัดทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันเสร็จแล้วก็มาตั้งน้ำใส่น้ำลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะเอาไข่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ ไม่ได้ไฟแบบเดือดเลยนะ ถ้าเราอยากให้เขานิ่มๆ ไฟก็ต้องอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเดือดเกินไปก็จะมีฟองอากาศนั่นเองค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งสักห้านาทีก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปริมาณ น้ำเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เอาเครื่องที่เราผัดลงไปโรยข้างหน้าแล้วก็โรยต้นหอมนะคะ หลังจากนั้นก็ตักรับประทานได้เลยค่ะ ยังไงก็ลองทำตามดูนะคะ